เลิศกโมเนื้อกระดัง
อ่ะเลือกเอาอีก เอาตัวใดเอาตามที่น้องมักหั้นแหละมีหยังแน่เนาะนี่ก็จัดให้ตามใจ เอฟ ซี เนาะที่ได้อ่ามีงบประมาณที่ฝากมาแล้วให้น้องเพิ่นได้ซื้อเครื่องสำอางใช้เนาะพี่น้อง ได้ไปบ่ดอง
ดองใส่
ดองอยู่นี่
กับไป
มื้อแลง
สองแสนห้าพันชิโอย
สองแสนห้าพัน ขนมเนาะอ่ะพี่น้องหลังจากที่มาหาน้องเล็กแล้วเรียบร้อยเนาะวันนี้ก็คลิปนี้แม่นจะพาน้องสาวเพิ่นไปเลือกเอาแป้งเอาเครื่องสำอางเอาสบู่แล้วแต่เพราะว่า เอฟ ซี เขาฝากมาว่าให้น้องเองถ้าให้บ่แต่คำซื้อให้ก็ยันบ่ถือกับน้องสาวนะเลยให้น้องสาวอ่าเลือกเองน้องลิกแต่ก่อนน้องตำข้าวตำอยู่ไส
ทำคุณ
ฮะอยู่ว่างใด
อยู่แล้วอ่ะ
คือบ่บอกเลยว่าอยู่ไส
พุ่นแหละ
พาไปเบิ่งก่อนดู พาไปเบิ่งก่อนดูเออไปเบิ่งบ่อนบ่อนน้องเพิ่นตำข้าวก่อน ใจเย็นๆแล้วจังไปเอา <laughs> นั่นน่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบ่อนน้อง ลิกตำข้าวก่อนพี่น้องเพราะว่า หากะเศร้าตำเนาะ
เขาเอาเลย
เออโคกเขาเอาแล้วเข้าไปใส่ละ
เขาเอาไปตั้งหาสีเอา
เออน้องมีห้องสีแล้วแหละ เอาให้ข้าเจ้าผู้ที่บ่ทันมีอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนที่เพิ่นตำข้าวในเมื่อก่อน ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งอันจุดที่ในเมื่อก่อนเพิ่นตำข้าว อยู่ จุดนี้ โอ้โคกตัวนั้น โคกตัวนั้นแน่เนาะแล้วก็จุดนี้เป็นจุดตำข้าวบ่
โดย
เออเพิ่นซื้อห้องสีแล้วพี่น้อง นี่ห้องสีน้องอเล็ก โอ้ซื้อได้จักปีแล้ว ปีกาย ปีกายนี้
ได้ประมาณปีหนึ่ง
ขายมันต้นบ่ซื้อฮะ
ขาย
<laughs> โอ้ย
ขายงัว
ขายงัวซื้อ
โดย
โอ้อู้พูดซื้อได้โทรศัพท์เลยพี่น้องเบิ้งไอ้เบิ้งดูโทรศัพท์นี่โอ้ได้โทรศัพท์เลยพี่น้องพุ่นน่ะน้องลิก ป้าตัว ห้วย โอ้พุ่นน่ะ โทรศัพท์น้องลิกได้แล้วซื้อเท่าไหร่
ล้านสอง
ล้านสอง โอ้อะ จุดนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป็นจุดน้องลิกต่ำเข้าเนาะ ทำอิฐน้องก็จะไปตักเอาข้าวอยู่ลาวแม่นบ่ ตักเอาข้าวอยู่ลาวแล้วก็จะมาต่ำ อยู่จุดนี้เนาะแต่ก่อนนี่โอ้ยตัวหมูตัวไก่นี่เพียบแล้วเดี๋ยวนี้นี่ให้แล้วตัวหมูตัวไก่บ่ได้กินข้าวจากน้องลิกต่ำ โอ้ จุดนี้แหละพี่น้องจุดที่เพิ่นต่ำข้าวต่ำน้ำแต่ใน อ่าช่วงนี้เพิ่นก็สบายแล้วเพิ่นมีโรงสีแล้วเรียบร้อยผู้ขายงัวซื้อพี่น้องเอ้ยไปเฮาไปพุ่นซะบัดนี้เฮาไปเลือกเอา แป้ง พอดีมี เอฟ ซี ทาง ฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นได้ฝากเป็นเงินมา ห้าร้อยบาท เดี๋ยวไปเบิ่งว่าห้าร้อยบาทได้หยังแน่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็จะมีเสียงตู้เสียงเพลงหน่อยหนึงเนาะเพราะว่า มื้อนี้เป็นมื้ออุ่นดอง มื้ออุ่นดองมื้ออื่นก็จะเป็น มื้อดองพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อดอง เอฟ ซี เด้อ <laughs> ผู้ใดผู้บ่าวฮะ <laughs>
โอ้ย
โอ้แม่เพิ่นเนาะว่าน้องลิกนี่เป็นคนที่ขี้อายที่สุดพี่น้องเอ้ย เวลาที่มีผู้บ่าวมาล้มนี่มุดดินหนีแล้วนั่นบ่ <laughs> อายน้องอายน้องอายน้องเป็นคนที่ขี้อายแฮงขนาดเนาะ จุดนี้นี่ก็เพิ่นกำลังไป ตักน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังไปตักน้ำ ไปย่างก่อนเนี่ย <laughs> โอ้พี่ทางพี่เพิ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดดองทางนี้ โอ้ทางนี้ก็กำลังตำข้าวเลยพี่น้อง มาจุดนี้นี่ตำตลอดเลย โอ้พูนน่ะ เครื่องลิ้น โอ้คักแท้เฮ้ยคักแท้คักแท้คักแท้ เอาเลยเอาเลย ปั้นเลยปั้นเลย <laughs> โอ้เฮือนนี้มีงาน เฮือนนี้มีงานแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นมาตักเอาน้ำเนี่ยมื้อนี้น่าจะเป็นมื้ออุ่นดอง มื้ออุ่นดองแน่นอน นี่แหละพี่น้องเอ๋ยสรรพสินค้าหรือว่าอาหารร้านขายเครื่องอยู่บ้านน้องลิกเนาะเดี๋ยวให้น้องมาเลือกเอาเครื่อง ก่อนว่าเพิ่นจะใช้ยี่ห้อใดเนาะเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันโอ้เครื่องขายเอ้าปลดเกิบบ่ไปเดี๋ยวมาให้น้องเลือกเอาเครื่องก่อนบัดนี้ โอ้แขกหลาย ลูกค้าหลายเนาะแม่ค้าคนงาม
นี่นี่คนที่งามนี่
เจ้าก็งาม
คอยเท่าแล้วคนที่งามแท้นี่
เท่ากันยังงามอยู่ ได้ลูกแล้วก็ยังงามอยู่ นี่ เอฟ ซี เคยย้องว่า โอ้ ผู้ขายเครื่องหาคืองามแท้เพิ่นเป็นคนเวียดนามเนาะ คนเวียดนามจะผิวขาว ผิวงาม เออไปให้น้องสาวมาเลือกเอาเครื่องสำอาง เดี๋ยวให้เพิ่นเลือกเอาเลยว่าเพิ่นจะเอาอันใดแด้เนาะ เออไตไฟแบบนี้ละบ่
เอานี่ละ
เอาอย่างอีกบัดนี้ เลือกเอา อันนี้ไม่หยังอันนี้
แป้ง
แป้งใส่แบบสีบ่ถึกหน้าแล้ว
เหมาะละ
<laughs>
เลิศกโมเนื้อกระดัง
อ่ะเลือกเอาอีก เอาตัวใด เอาตามที่น้องมักหั้นแหละมีอย่างแน่เนาะ นี่ก็จัดให้ตามใจ เอฟ ซี เนาะที่ได้อ่ามีงบประมาณที่ฝากมาแล้วให้น้องเพิ่นได้ซื้อเครื่องสำอางใช้เนาะพี่น้องก็จุดดีจุดหนึ่งที่เอ่ออยู่บ้านเพิ่นนี่นะอ่ามันมีร้านขายเครื่อง มีร้านขายเครื่องอยู่อยู่ภายในร้านเลยร้านสะดวกซื้อเลยเครื่องครบพี่น้องเอ้ย
เฮ็ด YouTube บ่
เลยพี่ให้น้องเลือกเอาตามใจเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเอาตัวใดก็ถือว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้แบบใดเนาะตาม เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาห้าร้อยบาทก็ให้น้องเลือกเอาเลย ถ้าว่าอ่าเหลือจากนั้นก็จะมอบอ่าเป็นค่าเติมบัตรเติมเบอร์ให้น้องไปเลยเนาะ ก็ขอขอบใจทาง เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาเอาเท่านี้บ่
โดย
เอาเท่านี้เช็คบิลเช็คบิลเลยให้แม่ค้าเช็คบิลก่อนเอาใส่ถุงใส่ถุงดิเนาะนี่ก็บ่แต่คำก็ได้ได้เฮ็ดอ่าอ่าได้สร้างคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้เห็นน้องลิกแบบพามาซื้อเครื่องพี่น้องมื้อนี้พามาซื้อเครื่องมาเบิ่งว่ามูลค่าสิเท่าใดน้อแทนแทนแทน <laughs> เบิดแล้วบ่สบู่เด้บ่เอาบ่
อีกเลย
ไปเลือกอีก
อีกเลย
ไปไปเลือกเอาเลือกเอา
เอาหลายๆเลยนะโน่
เลือกเอาหลายๆเลยแต่อย่าให้เกินเงิน <laughs> เลือกเอาเลือกเอาพี่น้องนี่ก็ส่งความสุขให้ เอฟ ซี ให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าอยู่ในขอบเขตชนบทเนาะน้องเซน้องสาวเพิ่นก็อาจจะใส่แป้งตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ยแป้งที่บ่มีราคาสูงปานใดเพราะว่าอยู่ในขอบเขตนี้มันก็จะมีแต่เครื่องที่เพิ่นเอามาขายนี่ก็อ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนแล้วจังเมื่อลิ้นน้ำน้องเพิ่นอีกจักหน่อยนึงอยู่เฮือนได้ไปบ่ดอง
ดองใส่
ดองอยู่นี่
กระไปอ่ะ
มื้อแลง
สองแสนห้าพันชิโอย
สองแสนห้าพันสองแสนห้าพันกีบห้าพันกีบนี่เก่าบ่มันไผงามน้องสาวอ่ะเออกะเดียวว่ากะเดียวว่าค่อยงาม
เจ้าให้งามอ่ะ
<laughs> ค่อยก็งามบ่
สองคนนี่งามคือเดียวอ่ะ
สองคนงามคือกันนั่น
ผู้เมียละใดเนี่ย
เออไปได้ละพี่น้องเอ้ยซื้อเครื่องให้น้องสาวแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิได้กลับออกมาลิ้นอยู่เฮือนของเพิ่นไปก่อนเด้อ
อืมขอบใจหลายๆ
คนแม่ค้าคนงามขอให้ได้ขายดีๆ <laughs> เข้าไปติดตามค่อยแน่เด้อ <laughs> จะเห็นตัวเองไปพี่น้องออกเมื่อก่อนบัดนี้ได้ซื้อเครื่องซื้อของให้น้องเป็นที่เฮียมห้อยแล้วเนาะหลายคนเบิ่งอายขนาด <laughs> ผู้สาวงามผู้เดียวนี่เนาะอยู่บ้านนี่เนาะเออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหลังจากซื้อเครื่องซื้อของให้น้องสาวแล้วก็สิได้กลับเมื่อเบิ่งเมื่อกวดเบิ่งว่าเพิ่นเอาหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาหยังแน่เฮือนซานเพิ่นก็อยู่กับประมาณนี้แหละบ้านเพิ่นเนาะธรรมชาติดีพี่น้องวิถีชีวิตสงบผู้คนก็มีน้ำใจถือว่าก็เป็นมิตรภาพที่ดีนะระหว่างอ่าก็ดีใจที่ได้ฮู้จักน้องสาวผู้ที่มีเอ่ ความกตัญญูต่อพ่อแม่เนาะซึ่งว่าน้องสาวนี่เป็นคนที่เอ่อเอ่อฮู้ซอยเวียกซอยงานครอบครัวซอยเวียกซอยงานพ่อแม่เนาะบ่ว่าจะเป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมันต้นหยังทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมาเช็คเบิ่งเครื่องที่น้องเพิ่นเลือกอะหาน้องเอามาเบิ่งดูให้น้องเล็กจับออกมาเบิ่งมีอีสังแน่ที่น้องเพิ่นไปเลือกเอาแฟบโอ้สบู่มีสบู่มีแฟบอันนี้ไม่หยังอันนี้ไม่หยังอันนี้
ทาคิ้ว
อันอันแต่งแต่งหน้าบ่นี่
แม่นแหละ
อันปัดหน้าแต้มผิวให้มันใสมันเซาะมันใสพี่น้องเลยโอ้อันนี้ลิปสติก
แต้มคิ้ว
<laughs> โอ้กะผู้หญิงเนาะพี่น้องมันผู้หญิงเพิ่นก็จะอ่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็มีข้าวแป้งน้ำแดงก็ต้องต้องขอขอบใจ เอฟ ซี เนาะที่ได้อ่าอุปถัมภ์ค้ำสู้มาให้น้องสาวที่ว่ามีความเมตตากรุณาน้องสาวให้เพิ่นได้อ่าให้เพิ่นได้มีข้าวแป้งน้ำแดงใช้บัดซี่เนาะตามภาษาบ้านๆปกติแล้วน้องก็ใช้บ่
บ่มี
บ่มีเลยโอ้สิเป็นเทื่อทำอิฐบ่นี่ได้ทานี่นะแต่ก่อนก็ทาอยู่ทาแป้งอยู่บ่
ทาจะพอง
<laughs> โอ้ก็ต้องขอขอบใจขอขอบใจ เอฟ ซี นะแม่
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ขอบใจเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ที่ฝากมาให้ลูก
ที่ฝากมาให้ลูก
เว้าถนัดเว้าอีกได้ไหม
ว่าขนาด
<laughs> น้องสาวเพิ่นยังอายพี่น้องเอ้าวันนี้สิถามเออได้ได้โทรศัพท์แล้วแล้วมีเบอร์จื้อบ่เบอร์โทรตัวเองบ่จื้อเอาเดี๋ยวบ่แต่งคำสิกดกวดเบิ่งเบอร์โทรเพิ่นเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเพื่อผู้ที่อ่าอยากจะติดต่อหาน้องโดยตรงหั้นนะเมื่อบางเทื่อเขาเจ้าอยากฝากเครื่องฝากหยังมาให้โดยตรงให้เพิ่นโทรหาเลยได้บ่
ได้
ได้อยู่เนาะเบิ่งมากวดเบิ่งเบอร์หามาฮู้กวดจะบ่เบอร์ลักหยังนี่
หลักเจ็ด
เบอร์ลักเจ็ดกวดหน้าไหนโอ้คือรูปงามแท้ <laughs> รูปถ่ายตอนไหนนะ Facebook ตัวเก่าเขาใช้ได้แล้ว
ตัวเก้าทำไม่ได้ทรายนะเป็นตัวเก้า
ตั้งตัวใหม่แล้ว
แม่น
เออเอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้ฮู้ทางเฟซ Facebook แล้วก็เบอร์โทรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามลุ้นนำกันว่าเบอร์โทรน้องจังใดติดตามลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถึกอยู่บ่นี่ อ่าเห็นบ่พี่น้องบ่าวเตียงคำเห็นแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ให้ เอฟ ซี ได้ฮู้ในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นต่อไปในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมมาเลาะอ่าพาท่านผู้ชมเบิ่งน้องสาวไปซื้อเครื่องสำอางแบบสีก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งในคลิปหน้าว่าเบอร์โทรของเพื่อนเฟซของเพื่อนจังใดรอลุ้นใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนขอขอบใจ บ๊ายบายก่อนเออ